ได้รับแจ้งจากพมจนะครับ ว่ามีหญิงป่วยติดเตียงสามีเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมสามี
สามีเจ็ดสิบว่า
ชื่อนางไรนานจันทร์สว่างดินสมุทรอายุ 59 ผู้ป่วยติดเตียงสามีชื่อ
ค่ะ
นายอรุณดินสมุทรอายุ 67 มีปอดข้างเดียวด้วย
ค่ะ
เราอยู่ที่บ้านเลขที่ 138ทับ1หมู่ 9ตำบลบ้านนา
ค่ะ
เป็นไงมั่งอะอาการแค้นเป็นอะไรอะ
แค่นี้หัวได้หักค่ะหักแล้วก็ใส่ใส่เฟือไว้แล้วก็เฟือไม่ติดมันหลุด
แค้นฮัก ครับ
ถึงหมอเขาวิจัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุน
ครับ กระดูกพรุน
ตอนตอนนี้แค้นฝั่งนี้ไม่มีดูแล้วค่ะ
จ้ะ
ยังแต่เล็ก
ยังแต่เล็ก
ค่ะ
ถึงจะรักษายังไงนี้
ถึงเนี้ย มันจะอยู่สภาพแบบนี้ค่ะ
เป็นแผลด้วยเหรอ
ครับ
ค่ะเป็นแผลค่ะเนี่ย เวลาทำได้ก็ลำบากถึงป้าเองก็หกสิบว่าเลยกัน
อืม นี่มันมันโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะมันจะโตขึ้นเรื่อยๆครั้งแรกมันแค่เท่านี้ล่องเท่านี้เท่านี้ทีนี้ จนว่า
พิชิตแล้วเราจะรักษายังไงเนี่ย
สภาพนั้น
พี่ต้อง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 สาธารณสุขแล้วแหละเนาะปรึกษาสาธารณสุข
แล้วแล้วเราทำไงอะ
ก็ต้องแจ้งทางสาธารณสุข
แจ้งนะ ค่อยมาอีกที พาหมอมา
ค่ะค่อยค่อยค่อยเชิญหมอมาอีกทีหนึ่ง
อืม พอต้องรักษาแล้ว เดี๋ยวมันจะลามไปเรื่อย
โอ้แขนน่ากลัวว่าทำไมว่าทำไมถึงบวมบวม
ค่ะบวม บางครั้งก็นี้เลือดไม่ออกมาสองวันละค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ทุกครั้งเลือดจะออกทางนี้ ทางนี้ จะเอาทางนี้
ๆอืม
กลับมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเอาน้ำน้ำเหมือนกับน้ำพุทธอะที่ตาวก็
วันนี้พามาดูที่
อืม
เขาจะบวมหมดละค่ะ
อ้าวเหรอค่ะบวมเยอะ
นายอรุณอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ๋อ นายอรุณเรื่องนายอรุณโชว์ปอด ปอดเป็นไรอีกครั้งหนึ่งอะ เขาป้าออกอ่ะ เขาภาพครับ
เอ่อด้วยความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและ
ครับ
นายกเหล่ากาชาดนะคะ
ครับ
พอทราบข่าวก็รีบมาเลยวันนี้
รีบมาเลยใช่
วันนี้มาพร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
แล้วก็มีมุ้งมีเอ่อ
ที่นอน
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม
มีหมอน มีตังค์ด้วยค่ะ มีตังค์ด้วย
โอเค เงินสามพันบาท
มีตังค์ด้วย มีที่นอนลมมาด้วยนะคะ มีที่นอนลม
ครับ
ค่ะมามอบให้เพื่อเป็นด้วยความห่วงใยนะคะ
ใช่ใช่
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ ที่นอนลมก็โอเคนะ จะได้ไม่เป็นแผลพมจครับให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างเคสนี้แล้วก็จะจะทำยังไงต่อ
ค่ะในในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะก่อนอื่นต้องก็ต้องขอบคุณน้องอสมนะคะ คนไหนไม่ทราบที่แจ้งไปนะคะแจ้งไปทาง
ครับ อสม โน่นคนแจ้งมาได้รับแจ้งจากอสม
แจ้งไปนะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ที่ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็แจ้งเอ่อข้อมูลไปนะคะเพื่อทาง
ครับ
เอ่อหน่วยงานต่างๆนะคะรวมทั้งพมจจะได้มาช่วยกันดูแลนะคะช่วยเหลือในส่วนเบื้องต้นนะคะ
ครับ
ในส่วนของพมจก็ก็จะช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะในกรณีฉุกเฉินนี่นะให้3,000
อืม ครับ
บาทนะคะ แต่ยังไม่ได้ให้วันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องสอบข้อมูลในต่างๆ ไปให้ก่อนนะคะเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินสดค่ะต้องโอนเข้าบัญชีนะคะ
อ๋อครับ
ทีนี้ในเรื่องของ อันนี้แขนของท่านที่ที่ที่บวมเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคงต้องต้องเดี๋ยวค่อยประสานทางสาธารณสุขค่ะแล้วเราก็
ประสานกับ ครับให้เข้ามาดูแล
ช่วยลงมาดูกันอีกอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทางอ่า
ครับ
CSR นะคะทางดรสุรินทร์นะคะ
ครับ ครับ
ตลอดจนทางเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ ที่ประสานงานปุ๊บก็ได้มาปั๊บเลยนะคะเพื่อมาช่วยกันดูแลนะคะ
ครับ
ผู้ประสบอ่าความทุกข์ยากเดือดร้อนในจังหวัดชุมพรของเรากันค่ะขอบพระคุณทุกทุกทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาไหม มีใครมามั่งท้องถิ่น
ผู้ใหญ่เมื่อกี้ก็โทรเมื่อกี้โทรบอกโทรโทร
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พันบาท ผู้ใหญ่
ครับในฐานะผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
ก็ขอ
ครับ
ก็ขอขอบคุณกาชาด แล้วก็พัฒนาสังคม แล้วก็เอ่อ
ดรสุรินทร์
ท่านดรสุรินทร์นะครับที่
ครับ
เห็นความสำคัญของตรงนี้นะครับอืมก็ผมก็มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกคนนะครับอสมด้วยผู้ประสานงานทุกคนนะครับ
ครับอสมด้วย
ก็ขอบคุณครับ
โอเค ก็วันนี้หอการค้าก็นำน้ำดื่มมาให้ 15 แพ็คนะครับ ให้กำลังใจส่วนผมมอบให้ 2,000 บาทนะครับ ไว้ใช้จ่ายเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ในการเอ่อช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็อย่างน้อยทำให้สังคมได้รู้ว่ายังมีคนที่
สี่ห้าเดือน
ลำบากกว่าพวกเราอยู่
อ๋อเพิ่งสี่ห้าเดือนเอง
ข้างหลังนะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับก็เป็นภาพ
พอไป ไปจนหมอรัฐวิธีว่าเขาไม่ต้องมาแล้วใช่ไหมก็ทำไมได้ว่าพูดไปเลย
ที่ออกมาดีๆนะครับนำสู่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับ ซึ่งใครอยากจะช่วยเหลือก็
ก็เหลือทำไมก็จัด
ติดต่อมานะครับ
ข้างในนี้เป็นเล็กค่ะ
เล็กกับ
เลือดเหรอ เล็กค่ะ เล็กเล็กอยู่ข้างในเนี่ย
เล็กลุด
เป็นแผลด้วย
อ่าโอเค ใครมีกระดาษช่วยจดเบื้องต้นก่อน
เอาช่วยจดเบื้องต้นอสม
จดเลยนะ แล้วก็ทำให้ท่านทานจะช่วยระงับน้ำเหลืองที่มันกระจายได้ มาระขี้นกสามผล
ครับ
ผ่าเอาแต่เนื้อ
เดี๋ยวอาจารย์ผู้ใหญ่กำลังจดอยู่ครับ
ครับว่า
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมืดโยมสุรินทร์
เออได้ได้ไม่ไม่ไม่รีบครับ แต่ผมบันทึกเสียงไว้แล้วอาจารย์พูดเพราะๆนะ
อ่ามาระขี้นกสามผลผ่าเอาแต่เนื้อเมล็ดไม่เอาขมิ้นแกงยาวเท่านิ้วชี้ผู้ป่วยหนึ่งชิ้น
ครับ
อ่าน้ำหกสิบซีซี แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียด
ครับ
บีบกรองเอาแต่น้ำบีบน้ำมะนาวลงไปร่วมด้วยหนึ่งลูก
ครับ
ให้ทานหลังอาหารเช้าหกสิบซีซี
ครับ
ก็คือทำแบบนี้หนึ่งครั้ง พอตอนเย็นก็ทำอีกหนึ่งชุด หลังอาหารทำแบบนี้เนี่ย จะช่วยชำระต่อมน้ำเหลืองให้แห้งไว้
ครับ ครับ
ขั้นตอนที่สองอาหารต้องควบคุมปลามีเกล็ดผักข้าวน้ำนมทานได้ที่เหลือต้องงดเด็ดขาด
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งยาอักเสบไปให้หรือให้ใครมาเอา
ให้ใครไปเอาผู้ใหญ่
ได้ครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านไปเอา
เออแล้วถ่ายรูปที่มันเป็นแผลมาให้ด้วยอย่าให้ติดหน้าผู้ป่วยเพื่อจะได้ดูแผล
ได้ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวส่งไลน์เข้าไป
รายละเอียดเดี๋ยวจัดการให้ แต่ว่าขอให้ทราบว่ามันแผลแผลแผลมันมีกลิ่นหรือยังอะ
ยังครับ
ยังครับ
มันโตแล้วประมาณห้าโลได้นะเนี่ย ถ้าดูจากทับกล้องอะ
ใช่ใช่
เนี่ยต้องรีบนะ ไม่นั้นมันจะจะทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อและมีปัญหาใหญ่โตเลย
ใช่
แล้วการขับถ่ายเป็นยังไงบ้าง
ขับถ่ายเป็นไงมั่งครับ ลุงดำขับถ่ายดีไหม
ดีครับดีครับ
ขับถ่ายปกติครับ
ความดันของผู้ป่วยเป็นไงดูหายใจหายใจลำบากมากเลยอะ
ฮอบลุงดำว่าฮอบ
โอ้หอบกันเหลาอืม ถ้าหอบก็ ต้มน้ำชาให้กิน เอาเบื้องต้น เอาเรื่องหอบมเมล็ดผักชีล้อม กับการพู
ครับ ครับ
เมล็ดผักชีล้อมสองช้อนโต๊ะ
ครับ
การพูหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
เอาไปปั่นกับน้ำหนึ่งลิตร
ครับ
แล้วก็ต้มตั้งไฟให้สุกแล้วก็ให้กินครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
เพื่อช่วยรังหอบ
ครับ
นะ แล้วมีอะไรให้ช่วยเหลืออีกบอกมาเลย
อาจารย์แล้วนำคนไข้ไปรักษาที่วัดได้เปล่า
โอ้ห้ามเคลื่อนย้ายเพราะเขาเคลื่อนย้ายแบบนี้มันจะมีปัญหา เพราะว่าเขาเคลื่อนย้ายมาโดยที่ไม่มีอุปกรณ์และไม่มีที่พักเนี่ย มันจะทำให้การดูแลลำบาก
โอเค งั้นขออนุญาตเบอร์โทรของพระอาจารย์เอ่อไว้ให้กับคนป่วยได้ไหม
ได้
อาจารย์บอกเบอร์โทรเลยเราเรากำลังบันทึกคลิปอยู่ครับอาจารย์บอกเบอร์โทรเลย แล้วก็เอ่อเผื่อคนอื่นเขาจะได้นำไปติดต่อพระอาจารย์ด้วย
ศูนย์หกสองสามห้าสามหกแปดเก้าเก้า
ครับ
อันนี้นี่ต้องระมัดระวังอาหารการกินและก็การการทำความสะอาดแผลควรควรทำความสะอาดแผลวันเนี่ยสามสี่ครั้งแล้วก็มียาใส่ด้วย
ครับ
แล้วที่แขนมันร้อนไหมร้อนเอามือไปอังดูที่ร้อนไหมอสม
ร้อนค่ะร้อน
ร้อนตลอดเวลา
ร้อนตลอดเวลา
โอร้อนตลอดเวลาขั้นตอนแรก ให้หาใบรางจืดสดๆตำแล้วก็พอกบริเวณที่เป็นแต่ย้ายโดนแผล
ครับ
เพื่อจะถอนพิษ ใบรางจืดชนิดเถาดอกสีม่วง
ครับ
เพราะว่ามันร้อนเพราะน้ำเหลืองมันเป็นพิษ
ครับ
แล้วก็มันมีเชื้อเขาเรียกว่าเชื้อต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใต้จักรแร้มันมีตัวแม่อยู่ใต้จักรแร้
ครับ
อันนี้ถ้าผู้ใหญ่มาพาอสมมาด้วยจะได้จดรายละเอียดและไปดูแลผู้ป่วยได้ถูกต้อง
ครับ
อย่ามาวันพระนะ เพราะว่าวันพระเป็นวันของพระที่เหลือได้ทุกวัน
ครับอาจารย์ครับ
ผู้ป่วยอยู่ตรงไหนแล้วโยมสุรินทร์
บ้านนาครับผม
อ๋อได้ได้ยังไงก็ให้ให้ผู้ใหญ่หรืออสมเนี่ยมาคุยรายละเอียดเราจะได้ช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
อาหารการกินกำชับอาหารการกินที่บอกเมื่อกี้สองมะระกับขมิ้นและน้ำมะนาวเนี่ยปั่นเตรียมไว้เลย อย่างละชุดละชุดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินตั้งไฟอุ่นๆให้กินหลังอาหารเช้ากับหลังอาหารเย็นละแก้ว
ครับ
ย้ำส่วนล้างแผลพอกเพื่อดูดพิษก็คือรางจืดสดๆเพื่อดูดพิษ นะ
ครับ
เวลาเวลาตามเวลาอะไรเนี่ยก็อย่าให้โดนน้ำแขนเนี่ยอย่าให้โดนน้ำ
ครับ
ต้องระมัดระวังด้วยส่วนยาหอบ ช่วยบรรเทาอาการหอบก็คือเมล็ดผักชีล้อม
ครับ
สองช้อนโต๊ะ การพูหนึ่งช้อนโต๊ะปั่นกับน้ำต้มไฟให้ตั้งไฟให้สุกกรองแต่น้ำให้ท่านกินครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
นั่นแหละเพื่อดูแลสุขภาพหากว่ามีปัญหาอะไร ก็ให้เทโอติดต่อประสานงานที่อาตมา
ได้ครับอาจารย์ครับ
อ่าโยมเรียนแค่นี้นะคนไข้ที่วัดเยอะนั่งเต็มหมดเลยดูเออ
โอเค อาจารย์นมัสการ
อ่าโอเค